สวัสดีครับ ปุ๊ก ป๋อง channel ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็สวัสดีทุกทุกท่านที่ เพิ่งเข้ามารับชมปุ๊ก ป๋อง channel นะครับ คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู รองเท้านาลี เหลืองอุดรครับ รองเท้านาลีเหลืองอุดรนี้จัดเป็น กล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่เลี้ยงง่ายมากครับ เครื่องปลูกก็ ใช้ดินธรรมดาก็ได้ครับ นะครับเป็นกาบมะพร้าวแล้วก็ดิน แต่กาบมะพร้าวก็จะเยอะหน่อยครับท่านผู้ชม ก็เลี้ยงให้เขาสมบูรณ์เขาก็ออกดอกให้เราเห็น ให้เราได้เชยชมนะครับ นี่ครับ การรดน้ำก็รดวันละครั้งครับ ส่วนปุ๋ยที่ให้เป็นปุ๋ย ละลายช้าครับเป็นปุ๋ยออสโมโคสครับท่านผู้ชมหลักๆเลยนะครับ ก็หน้าฝนก็ฉีดยากันเชื้อราไว้บ้างครับ เลี้ยงง่ายครับท่านผู้ชม และก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายครับลงทุนแค่กระถางเดียวครับ พอ เลี้ยงไปสักพักหนึ่งเขาก็จะแตกเป็นต้นใหม่เราก็สามารถแยกได้ครับ นี่ผมก็ลงทุนไปกระถางเดียวครับ ผมก็สามารถแยกได้ประมาณ อ่าสี่กระถางแล้วครับเนี่ย ผมให้ผมให้เพื่อนๆดูครับ นู่นอีกกระถางหนึ่งครับเริ่มแตกกอแล้วครับ เนี่ยผมแยกออกมาแค่กระถางแค่ต้นเดียวนะครับกระถางละต้นครับ เนี่ยแตกออกมาเป็นสองครับ กระถาง ตรงโน้นก็แตกออกมาเป็นสามต้นครับ สักพักใหญ่ครับพอ ลำต้นเขาแข็งแรง เขาก็จะออกดอกให้เราได้เห็นนะครับ ก็ดอกนี่บานทนมากครับท่านผู้ชม ผมว่าบานนี่เกือบเกือบเดือนนะครับ แต่ถ้าโดนน้ำก็อาจจะไม่ถึงครับก็อยู่ที่ประมาณสามอาทิตย์ครับ เป็นอะไรที่บานทนมากครับ สวยครับ จาก รองเท้านาลีเหลืองอุดรผมพาเพื่อนๆไปดู ซึ่งอยากให้เพื่อนๆได้ดูมากครับเพราะว่าโอ้ใช้เวลาห้าปีครับกว่าจะได้เห็นดอก นี่ก็ออกดอกเป็นครั้งแรกครับท่านผู้ชมนั่นคือไอยเรศครับ ไอยเรศไอยเรศป่าแท้เลยนะครับแท้ๆเลยครับ ผมได้มา กับจากพรรคพวกครับผมต้นเล็กๆนิดเดียวครับ จากต้นนิดเดียวผมได้มาสองต้นครับ ถ้าจะเปรียบเทียบจริงๆครับท่านผู้ชมนะก่อนที่จะพา เพื่อนๆไปดูไอยเรศ เดี๋ยวผมจะให้ดู ที่เห็นนี่เอื้องสายฟิลิปปินส์ครับแต่ ไอยเรศที่ผมได้มาต้นเท่านี้ครับ เล็กๆเท่านี้ครับเนี่ยฮะนี่ เห็นไหมครับนี่ครับนี่ แต่ว่าด้วยสภาพก็ ก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมขยายพันธุ์มาใส่ อีกกระถางหนึ่งครับ ปีนี้ไม่ออกดอกปีหน้าครับถึงจะออกดอก เนี่ยฮะต้นแค่นี้ครับอาจจะเล็กกว่านี้ด้วยซ้ำท่านผู้ชม เนี่ยต้นเท่านี้ครับเล็กมากครับ อ่ะพาเพื่อนๆไปดูดีกว่า อ่านี่แหละครับท่านผู้ชม ดอกกิน กินก็แล้วแต่คนชอบนะครับถ้าบางคนเขาก็บอกว่าหอม <laughs> แล้วแต่ชอบนะครับ นี่แหละครับ รอคอยมาห้าปีครับ เลี้ยงกล้วยไม้ต้องใจเย็นๆครับเดี๋ยวผมให้ดูลำต้นครับ นี่ นี่ครับ ได้แค่นี้ครับสี่ปีห้าปีเนี่ย เสียดายที่ต้นนี้เขาไม่ยอมแต่ที่จริงต้นนี้จริงๆมันมันมันต้นเล็กกว่านะครับท่านผู้ชม เนี่ย ต้นแลเล็กกว่าส่วนต้นนี้ อันนี้ต้นใหญ่กว่ายาวกว่านิดนึง อ่ะผมว่าน่าสมน่าจะสมบูรณ์กว่า แต่ไม่ออกครับ นี่ฮะ เสียดายแหมน่าจะออก พร้อมกัน นี่จากป่าแท้ๆแท้จริงๆนะครับ โอ้แต่ลำต้นเขาเล็กครับแต่ทุกวันนี้ คนที่เก่งๆเขามาผสมกันแล้วครับก็ สามารถก็ให้ดอกทั้งปีครับ ก็มีครับหรือบางคนก็ผสมก็ออกดอกปีละครั้งก็มีครับ นี่ อันนี้ต้นต้นสั้นกว่า นี่ ออกดอก ต้นนี้ยาวกว่าไม่ออกครับ เสียดายเสียดายเสียดายไม่งั้นให้เพื่อนๆได้ดูแล้วครับ นี่ครับเลี้ยงกล้วยไม้ต้องใจเย็นๆครับ เป็นสีม่วงนะครับ ม่วงอมขาว หรือขาวอมม่วงครับมีจุดๆครับ มองมันก็เหมือนคล้ายๆช้างนะครับ ช้างกระ ส่วนปุ๋ยที่ให้ก็ผมให้ปุ๋ยอาทิตย์ละครั้งเป็นปุ๋ยเกล็ดครับ ผสมน้ำยาเร่งรากครับ ส่วนหน้าฝนผมก็จะ ผสมกับ ผสมไอ้นี่เพิ่มไปอีกครับ คือยากันเชื้อราครับผม กว่าจะได้ขนาดนี้ครับท่านผู้ชม กล้วยไม้ป่าไอยเรศครับ ปีหน้าน่าจะได้เห็นอีกครับ เลี้ยงเขาให้สมบูรณ์นะครับ อ่าตอนนี้เขาออกดอกต้นเขาก็อาจจะโทรมๆบ้างครับท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไรครับ ไม่แปลกครับ สัตว์ประหลาดครับท่านผู้ชม <laughs> หนึ่ง อ่ะที่อยู่ข้างๆก็เป็นแคทครับแคทครับ มาโยมิ อันนี้ลงคลิปไปแล้วครับ ออกดอกทั้งปีครับท่านผู้ชม อ่าช่วงที่เขาเนี่ยดอกตุ่มๆช่วงที่เขาเอ่อ ยังไม่บานหรือเพิ่งจะบานสีเขาก็จะเป็นสีชมพูครับ นี่ฮะ สีเขาจะเข้มเป็นสีชมพูสวยงามมากครับ มีกลิ่นนิดๆครับท่านผู้ชม แต่พอเขา ใช้เวลาสักพักหนึ่ง ประมาณอาทิตย์ สองอาทิตย์ ดอกเขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีออกซีดๆขาวๆอย่างเงี้ยครับ ออกดอกทั้งปีครับท่านผู้ชมผมแนะนำ มายูมิ ไมไกมายูมิครับ ผมก็ลืมชื่ออยู่เรื่อยนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วย นะฮะ ออกมาก็แทงช่อดอกออกมาเลยครับไม่มีซองครับ หน้าปลูกหน้าเลี้ยงนะครับ อ่ะไปไหนละไอโยเลต ลมแรงมากครับท่านผู้ชมวันนี้ มี เอฟ ซี หลายคนนะครับถามวิธีการผสม ปุ๋ย นะครับ ให้ปุ๋ยยังไง เอาไว้คลิปหน้าครับ คลิปหน้าอย่าลืมติดตามนะครับ ลมแรงครับท่านผู้ชม ไว้คลิปหน้าผม จะลงคลิปให้เพื่อนๆว่าการผสมปุ๋ยผสมยังไงครับกับน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงครับ รอติดตามนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ ไม่ใช่บอกไปแล้ว คลิปหน้าก็เดี๋ยวบอกวิธีการผสมปุ๋ยนะครับ ว่า จะผสมปริมาณเท่าไหร่นะครับ ต่อ น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร เราต้องมีปุ๋ยอะไรบ้างครับ โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบ กับกล้วยไม้นะครับ เป็นไอยเรศนะครับ ไอยเรศป่าแท้ๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊กป๋องเข้ามารับชมก็ ถ้าชื่นชอบปุ๊กป๋อง channel ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม โชคดีมีความสุขครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย